สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บอเตีย ทางลาวทางไทย มื้อนี้จะไปสอน
โอ้ยว่าสิเฮ็ดแจ่ว
โอ้น้องสาวสุพนีเพิ่นซื้อแง่งมาสอนได้นี่ เด้ทีมงานเพิ่น
เตี้ยบ้านนา
สวัสดีสาวสุพนีสีก้นโอ้สีแก้ว
ใช่ คือแต่งตัว ขี้ได้ใช่ปะ
อื้อหือ
ก็เรียกว่าสิใส่สูทถา
นี่มักท่านพี่น้อง ใส่ท่าไฟสิลง นะ
เจ้าและลง
เครื่องตา หากินกินกินแล้วก็ไปนี่นะ
แล้วเขาอยู่เทียงนะผู้สาวบ่มาเทียงนะ
ใช่
ยุ้ยบ่มานะ
เออ อยู่เป็นตามานอยู่บ่พี่น้องมึงดูนี่
ไปใช้กระทือไปน้ำ
เป็นตามานอยู่บ่
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเถื่อหนึ่ง
มาแล้วพาจากพากุญแจ
สองเถื่อ
สบายดีหลายเถื่อแหละพี่น้องเลย
สวัสดีสองเถื่อ
เฮ้ยเอาใส่ท้องตัว
เอาของเดียวนะเฮ้ย
เออของอันเดียว
โอ้ตัวดิน
ของเดียว
นี่แหละ
เนาะ
ตัวดินก็พันใหญ่แท้ไปสิลงน้อง
เห็น
ลงบนสุคนแล้วเฮ้ย
ไป
ฮะ
ไป
เจ้าต้องเป็นคนลงสอน
เอาแย่ง
เอาแย่งคือ
ใส่
ผัดว่าเอาบัดนี้
บ่เอา สิไปสอนจึงได้แย่งบ่เอา
ว่ากันไปงมเอาบอก
นำทีมโดย
ใส่สูตรลายเครื่องใส่สูตรสอน
คืออยู่บ่พี่น้อง
<laughs>
ป้าติงโตสุด
โอ้
เขาก็บ่มีเกือบบุตรเนาะ
ย เบิ่งดูนะ
ไปใส่สวิงก็ต้องสอดสวิง
ใส่หนทาง
นี่เลย
ว่ารับซื้อหรือไม่ได้สอดสวิงเด้อนี่
นี่
ไผพาแจกเกลือน
บ่มีบ่สวิงพ่อใหญ่นะ
บ่มี
เฮ้ยจิถือไปยังอันนี้นะ
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยก็สิ
เอาไปรถ
ไอ้หยัง
เงาประมาณนี้
เอามา
ไปทางไหนกะ นี่แต่ความหิวแรก
เดือน
เหี่ยลงนี่ก็บ่ได้
เดือนสี่เพิ่นยังมากินข้าวจูบน้องหั่น
เออเฮาว่า
ยังเพิ่น
โอ้ยบอกคัก
ที่ค่ายนี่
จะก็บอกว่าเฮาไปสอนนั่นดอกข้างนี้นั่นพูนชอนจะไป
เลยถ่ายกล้อง
เนี่ยไปลอยน้ำคลอง
ถือแหลมแหลมมัน
เออ
มองงูแล่นผ่าน รับรองค่ะกกไหน
น้องเทิงเคยสอนอยู่อาจารย์
บ่หากุ้งลายอยู่ เป็ดเป็ดทั้งหลาย
โอ้ยเกิดร้ายมันกับบุกินเบิดดอกเกิด
บ่บ่เบิดบัดบัดดูดนั่นหลาย
เดี๋ยวเบิ่งปีกายนี่ก็มันกินอยู่เบิดปี
กุ้ง
เขาห่มนั่นเจนั่นเนาะ
เขาแหลมบ่คือนี่บ่
คนละเขาห่ม ต่อเขาจะเอามาไม้เนาะแล้วเขาหยอดกัน
ทำได้ คนมันสู้ไว้เอาเพลงให้ฟังเนี่ย
กล้อง
เพลงอะไร
คนที่หายใจบ่ออกเลยค่ะพี่น้องจ๋า อ๋อเอามุมสูงมุมสูงค่ะ
ข้องมันอยากสั่นพี่เนาะ
มุมสูงแค่มันมืดแค่กล้องโอ้เก่งเนาะหมอนี่
อันนี้ โอ้ได้ได้สวิงได้
โอ
ก็ได้หลายอันอยู่ได้
้
อืม
มาเอาแย่งสอนพระเจ้านะ
ไม่ใหญ่แล้วไปสอนหวยกันแน่นอนแหละ
พระเจ้าสอนซะก่อนก่อนสิถ่ายคลิปให้
นี่นี่บ่
บ่เพิ่นอืม
ไก่ของเฮาเด้อ
เออมาสอนทุกเจ้านะสองเลย
มัน
ไก่
มันอยาก
น้อง
ของเจ้าฝั่งสิคะ
มีเท่า
มาเลยค่ะ เฮ้ยเราไปไว้กัน มาลุ้นกันเลยพี่น้อง ล่างก่อนเลย
นะ
จะกี่ต้มเนาะ
เต็มไปด้วยที่ดิน
อ้าวที่เขาเริ่ม
ล่างบ่
ของกินเยอะแยะ
ดึงมาเพอมันจะขาดทั้งเทิงมันให้มันมาทางนี้
อ้ามันจะขี้ดิน
มามาบ่ต้องล่างต้องดิ้ง
เออ
อ้าว
ดึงให้มันมาทางเหงามันพี่
เลือกเอาเอง
เอ้ยมันขาดก็แล้วนี่
เออเอาเอาระวัง
เอาเข้าห่มนี่ก็ว่าเห็นว่าว่าได้อยู่
ไปหา
ดีๆได้อยู่ได้อยู่
น้องเก็บเดี๋ยวสิยิบแยงเขาสิเป็นคนยิบแยง
เหี่ยวก็เอา
มาเลยมาเลย
โอ้ยเนาะยิบมันคักๆนี่ก็ว่า
โอ้ยไอ้บางเอ้ยแย่งขา
มันไปน้ำหนีแล้วนี่
โอ้ยแย่งขาพี่น้องป้องไป
อ่ะโอ้ย พี่น้องฟ้อง
มา
ป้
ควาย
มามา
า กุ้งสดสด
บกขาจะได้แย่งพ่อยหมดเลย
กุ้งเต้น
บ่อันหมูก็ยืมไปลาย
เฮ้ยเฮาบ่มีคู่เนาะมาใส่นี่มันตักตายแล้วไอ้กุ้ง
ฮะกูไปพลอยนี่เห็นอะไรเฮ้ย
เอาโลด
ปล่อยมันเลยอย่าไปถิ่มมันเลย
เอาโลดแม่อันเอิญ
เอาเก็บแล้วเขาก็ถิ่มน้องๆคือเก้าตัวน้อยมันน่ะ
ลูกมันน่ะ ทีมลงไว้กินเถอะหนา
นี่ พี่น้อง
อันนี้น้องกลางโคกพี่น้อง เก็บแต่แม่เทาเขามาเก็บไปไว้
อ่าแย่งของสันแย่งของสัน
เปื่อยมาแล้ว
พี่พี่
เอา
เบื่อว่าอะไรที่แย่งมาได้เฮ้ย
อ้าตัว
จะกู้มาแย่งอยู่นะ
นี่บ่
แย่งเฮานะ
ไปแม่ไปเอา
แย่ง
โอ้ยบ่ฮู้ว่า
คัก
มอนี่
มีแหย่งหมอนี่
อืม
ๆเอาคู่ผู้เอาคู่มาในเถียงเนาะ
บริขาดจักดีแย่งเฮานะ
เออ
มันจะบ่ตายกุ้ง
กุ้งเฮาก็แห้งบ่แล้วอย่าเฮาใส่น้ำเอาเฮาปรุงใส่
ผิดพลาดเลย
แช่น้ำเด้
น้ำอ่ะอืม
ผิดพลาดทางเทคนิค
ถ่ายรูปไปเนี่ยเพราะว่าเต้นดองๆนะ มาแน่พี่น้องป้องไป
ผู้ คันผู้ใดมักก็ยุบใส่
ตั้งแต่ข้าวเขามีอัน
ยุบเข้าปากโลดเด้อ
ยุบใส่ผักเลย
น้ำคลองครั้งแรกอันนี้นะ
อันนี้วะ
เออหากะสิเห็นอีกนี่
เหนียวได้นี่ป่นก็ได้นะ
หากะสิเห็นอีก
แมงเนี่ยก็
นั่งเหนียว
เหนียวแมงนางง่ำ
แมงเหนียวแมงละง่ามเคินเนาะ
เพิ่นอายเพิ่นอ่านหน้าไว้เลย
อืม
หนามันคืองามใช่ละ
เลย เพิ่นอายเด้
เพิ่นคืออาย
เพิ่นอายกุ้ง เพิ่นลอยบ่ไหว
เออ
เพิ่น
โอ
ประมาณ
ละอาย
้ยแยงพยาบางโอ้ย
อืม
โอ้
จะว่าออกในหันเบิดนะเฮ้ยเขาดึงขึ้นมากีนะจิ้ว
เอออยู่หันกระขาดบ่เฮ้ย เขาว่าขาดตัวนี้อีกซะ
เพราะสิ
เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่
ยิบตั้งแต่อยู่เที่ยงหน้าผู้น้อยบาง
เดินสิก่อนจังว่า
จะบอกว่าอย่างไร
บาทนี่
นี่นี่พี่น้องนี่นี่
เดี๋ยว
บาทสุดท้ายเลยสิได้กลับแล้ว
แสดงว่าถ่ายว่าติดเลย
โอ้ยมันไปก็บ่ได้เป็นนั่นนั่น
จันสมบัติโอ้ยถ่ายเอาเพื่อ
สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โคตรพ่อเลยแหละ
กล้องบ่เปิด
คนงามได้หูกับบ่ติดพี่น้องเอ้ย
คลิปนะช่อง งามแมงได้หกบ่ติดสามเทื่อนี่อะไรพี่น้อง
แม่น แล้ว วันที่เช้าไปเนาะพอกันอีกเนาะมา
บาดได้ก็บ่ติด
อ่า
กินอีกเนาะ
กล้องคนงามคนงาม
กล้อง มันเว้าหลายเทื่อโพด
คนงามที่อ่านกล้อง
เอา
คนงามสิ
บ่
สำหรับวันนี้ก็
ย่านกล้องแล้ว
ลาไปแล้วเนาะสาวจิ๋วแล้วก็ทีมงานฮะอ้าวสบายดี
จิวบรรณาเด้อ
สบาย
บ
สบาย
ฝากในเด้อพี่น้อง
ายพี่น้อง
ดี
เด้
บ๊าย
อ่า
อซื้อสาวจิวบรรณาเด้อจ้าฝาก
บายบ๊ายบาย
สบายด
สาวจิวบรรณาฝากในเด้อ
ี